สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปความรักล้วนๆของชาวราศีเมษและลัคนาเมษนะคะ ในเดือนมีนาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ราศีเมษนะคะ คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม เมษายน ถึง สิบสี่ พฤษภาคม หมอมินอ่านทางโหราศาสตร์ไทย วันที่นะคะ ก็พิมพ์ใต้คลิปนี้แล้ว อธิษฐานให้ดูได้ทั้งลัคนาเลย นะ แต่ไม่ว่าจะดูแบบไหน ดวงที่วางอยู่ตรงนี้นะคะ ก็ไม่ใช่ดวงของคุณโดยตรง นะคะ อย่ายึดมั่นถือมั่นว่าเป็นของเรา อยากให้ดูเป็นแนวทางจะดีที่สุด นะคะ ไพ่อ่านสลับกันได้ด้วย มาฟังกันเนาะ ใบแรกเลยนะคะ ราศีเมษ ไพ่ของคุณมาเป็นควีนถือถ้วย เพื่อนๆ ตามมาด้วย คิงถือถ้วยที่หันหน้าเข้าหากันด้วย นะคะ มีหนึ่งถ้วย มีหนึ่งดาบ แม่หมอว่า แล้วก็มี Emperor Empress เป็นไพ่ Major ที่คู่ชุดใหญ่ นะ แม่หมอว่าคุณจะได้เจอคนที่รู้สึกว่า นะคะ คนที่เป็นคู่กัลยาณมิตร คนที่ใช่นะคะ เพื่อนๆนะ คนที่มองตาแล้วเข้าใจ เป็นคู่สร้างนะ คู่กัลยาณมิตร คู่สร้างคู่สมที่เราจักรวาลนี้ดวงดาวนี้ได้ดึงเข้ามาหากันนะคะ ตรงนี้คุณจะรู้สึกว่า พิเศษกับคนคนนี้มากๆเลยนะคะ ดวงคุณมีเสน่ห์นะคะ The Lover มีเสน่ห์ แต่ว่า นะคะ คนที่ใช่จะยังอยู่ ส่วนคนที่ไม่ใช่ก็จะค่อยๆเฟดตัวนะคะ ออกจากเราก็ได้ แล้วไพ่ขึ้นมาตรงนี้แม่หมอว่าในถือถ้วยเป็นสิ่งเก่าๆ บางคนที่เคยหายไปห่างไป หรือแม้แต่ จบกันก็ได้นะคะ ตรงนี้ขึ้นมาเนาะ เราอาจจะคิดว่าเราจบแล้วก็ได้ แต่มีคนบางคนนะคะ ได้วนกลับมาพูดมาทักมาทายมาเคลียร์ใจเคลียร์ปัญหากับคุณนะคะ ตรงนี้ขึ้นมาด้วย กลายเป็นว่าคุณมีต้องเรื่องต้องตัดสินใจ นะคะ ในความสัมพันธ์นี้ แต่คนที่เข้ามาใหม่ๆ แม่หมอบอกเลยว่า คนที่เข้ามาเนี่ยเขาก็พร้อมที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณนะคะ ตรงนี้มันขึ้นอยู่กับคุณด้วยว่าจะเอายังไง แต่คุณเข้มแข็งแล้วนะ คุณอยู่ได้ คุณไม่ได้อ่อนแอเหมือนเหมือนที่เป็นมานะคะ หนึ่งดาบคือความชัดเจนที่คุณ ชัดเจนกับความรู้สึกเรานะคะ ว่าโอ๊ยเราต้องการอะไรดูคือเมเจอร์ใบสุดท้าย เราผ่านอะไรมาเยอะ ผ่านบททดสอบ ผ่านอะไรที่เราเจ็บปวดและเสียใจนะคะ สาวน้อยที่เต้นในช่อมะกอกนี้ ความอุดมสมบูรณ์หมายถึงความรู้สึกเราอะที่เรารู้ว่าเราต้องการอะไรนะคะ ต้องการความสุข ต้องการความรักที่มั่นคงและปลอดภัยนะคะ เพื่อนๆ ตรงนี้ขึ้นมานะ ที่ผ่านมานะคะ เก้าถ้วยเนาะ มีคนไม่ง้อเรา นะคะ ไม่ง้อเรา เราก็ไม่ง้อเหมือนกัน <laughs> เนาะ อ่า ประมาณนี้เลย กอดอกนะคะ เออ นะคะ หรือเราเติมเท่าไหร่เขาก็ไม่ค่อยเต็ม ที่ผ่านมาคุณอาจจะเคยพยายามแล้วสเตนนะคะ วนเวียนกับคนคนนี้ ในความรักความสัมพันธ์ หรือบางท่านสามไม้เท้าเป็นว่า นะ คุณเคยหันหลังให้กัน ถ้าเขาไม่หันหลังก็คือเรา เพราะว่าละเรื่องหน้าที่การงาน หรือการเงิน หรืออะไรบางอย่างที่เรารู้สึกว่า The World อาจจะเป็นคนที่ นะคะ อยู่ไกลก็ได้ เป็นคนที่อยู่ต่างประเทศนะคะ หรือไม่อะไรที่มันแตกต่างกันนะคะ ตรงนี้ขึ้นมาได้ด้วยนะ มาดูกันนะคะ ราศีเมษอาจจะคุยกับธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ ราศีเมษด้วยกันเองนะคะ ธาตุลมตุลกุมเมถุน นะคะ สิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ ตรงนี้นะ อ่า นะคะ เมถุนลัคนาเมถุนนะคะ คนทางไกลหรือคนต่างประเทศต่างชาติได้ด้วย ที่ผ่านมาเป็นยังไง The Fool นะคะ ห้าดาบนะคะ อ่านะคะธาตุไฟเมษสิงห์ธนู เด็กถือเหรียญธาตุดินกันย์พฤษภมังกรมีคนที่อายุน้อยเข้ามานะคะ The Tower เนาะ นะ The Lover นะคะเมถุนลัคนาเมถุน Strength นะคะสิงห์ลัคนาสิงห์ Temperance ธนูลัคนาธนู เด็กถือไม้เท้าหนึ่งดาบนะคะ เก้าไม้เท้าเนาะ ไพ่ใต้สำรับสี่ไม้เท้า ที่ผ่านมาค่ะว่าที่ผ่านมาคือเมื่อวาน ห้าวันที่แล้วเดือนที่แล้วนะคะเพื่อนๆแม้แต่ปีที่แล้วนะคะตรงนี้ขึ้นมาเนาะ ที่ผ่านมา The Tower ขึ้นมาเนาะ คุณอาจจะไปจับได้ไปโป๊แตกหรือไม่ก็ความรู้สึกเราพังนะคะเพื่อนๆตรงนี้นะ ความรักความสัมพันธ์บางคนมีปัญหาเรื่องความไม่เข้าใจหนึ่งนะคะไพ่พวกนี้กระจุกรวมตัวกันอาจจะเป็นความรู้สึกที่ เราแตกต่างกันนะคะไม่ว่าจะอายุนะต่างชาติต่างภาษาต่างวัฒนธรรมนะคะความห่างไกลแต่ถ้าอยู่ใกล้แปลว่ามันรู้สึกใจห่างออกมานะคะเพื่อนๆมันไม่ได้เติมเต็มบางสิ่งบางอย่างแล้ว The Lover ก็มีคนมาแทรกในความสัมพันธ์ นะคะมันมากกว่าสองคนขึ้นไปตรงนี้ขึ้นมาทำให้ความสัมพันธ์เราจำเป็นต้อง move ออกมานะ The Fool คือมันไม่มีสถานะ ให้เราก็ได้ทั้งที่เราอาจจะคบกับเขามานานพูดเรื่องอนาคตด้วยกันหรือบางคนไปโป๊แตกว่าเขามีคนของเขาแล้วก็ได้นะคะตรงนี้ขึ้นมาแต่ถ้าเป็นคนโสดแปลว่าคนคนนี้ความสัมพันธ์นะคะไลฟ์สไตล์คือมันยังไม่แน่นอนเอาแน่เอานอนไม่ได้ เขาก็จีบจีบกันนี่แหละค่ะแต่ว่าคือ มันรู้สึกว่ามันยังมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลามันยังไม่แน่ใจนะคะเราพยายามแล้วล่ะ Strength เนี่ยพยายามในความรักความสัมพันธ์นะคะสำหรับบางคนก็คือไม่ว่าจะทัศนคติหรือความ นะคะอายุที่แตกต่างทำให้เรารู้สึกปรับตัวเข้าหากันยากได้ด้วยนะคะในความสัมพันธ์นี้แม่หมอว่านะคะ บางคนก็เป็นเพราะว่าหน้าที่การงานการเงินบางอย่างที่ทำให้ห่างกัน <coughs> มาดูกัน นะคะมาดูตัวตนนะคะปัจจุบันเนาะะ มาดูตัวตนคนที่คุณจะคบคนที่คุณจะคุยหรือแม้แต่คนที่เป็นประเด็นนะคุณนะคะราศีเมษลัคนาเมษจะเป็นยังไงบ้าง หกถ้วยคนนี้เป็นคนเก่าได้ด้วยนะคะเป็นคนเดิมๆเพื่อนเก่านะคะคนคุ้นเคยคนดีลเก่าคุยเก่าแต่แม่หมอไม่รู้ว่า คนที่เท่าไหร่บางท่านนะคะปีสองปีนี้มีคนคุยตั้งสองสามคนอย่างนั้นมีนะคะเคยคอมเมนต์ของหมอด้วย นะคะมามาเกือบทุกคน <laughs> เป็นคนเดิมๆเป็นคนเก่าๆได้ด้วยนะคะเป็นคนที่วนเวียนอยู่กับคุณนี่แหละหายไปก็วนกลับมา Emperor นะคะ แปดไม้เท้าก็จะติดต่อสื่อสารคุณมานะเพื่อนๆนะคุณจะรู้สึกงงๆนะ หายไปแล้วก็กลับมาคุยนะคะ เขาส่องคุณอยู่นะคะอันนี้ธาตุลมตุลกุมเมถุนแม่หมอว่าเขาเริ่มส่องคุณ Star ชาวกุมลัคนากุมห้าถ้วยมันมีคนที่เสียดายรู้สึกอยากวนกลับมานะคะตรงนี้เสียดายคุณนะ นะคะ ขอดู Temperance นะคะ เก้าเหรียญ นะคะ หนึ่งเหรียญ หนึ่งไม้เท้าหนึ่งถ้วยนะคะ The Empress แล้วก็สี่ไม้เท้าโอเคนะคะ โอเคคนโสดแม่หมอพูดคนโสดนะคะหรือคุณกำลังคุยนะคะของหมอมีนคือโสดนะคะแล้วก็คนคุยที่ยังไม่ได้มีสถานะนะคะอยู่ในหมวดเดียวกันนะคะตรงนี้นะแม่หมอพูดทุกคลิปนะคะ นะคะของหมอเนาะของคนอื่นของท่านอาจารย์ท่านอื่นนะคะอันนั้นเรื่องของแต่ละอาจารย์เนาะ นะคะ ไพ่ Emperor Empress ขึ้นมาสองรอบแล้วนะคะเนี่ย เป็น major ชุดใหญ่คุณจะได้เจอคนที่คู่กัลยาณมิตรคนที่รู้สึกว่าเป็น major ชุดใหญ่นะละไพ่พระราชาคู่กับไพ่จักรพรรดินีเนาะเป็นไพ่คู่กันอาจจะเคยสร้างบุญกันมาแต่ชาติปางก่อน สี่ไม้เท้าคือความมั่นคงที่เขาจะมอบให้คุณคบกันไม่ได้คบฉาบฉวยเล่นๆเป็นการเริ่มต้นใหม่ นะคะตรงนี้ขึ้นมานะเป็นคนที่แตกต่างกับเราเช่นอายุก็ได้อะค่ะแตกต่างทางด้านภาษาวัฒนธรรม ความห่างไกลหรือแม้แต่นะคะบางสิ่งบางอย่างในครอบครัวหน้าตาทางสังคมที่เราแตกต่างกันแต่ไม่ได้แปลว่าแตกแยกนะคะแปลว่าผสมกลมกลืนแปลว่าเข้าใจนะคะตรงนี้ขึ้นมาเนาะ นะคะมีเก้าเหรียญเป็นคนที่สร้างอนาคตนะคะไปกับคุณหนึ่งเหรียญคือรับไว้แล้วก็เป็นผู้ให้และพอๆกันแต่เก้าเหรียญนี้อาจจะเกี่ยวกับคุณที่ว่าคุณไม่ได้รีบร้อนไง นะคุณก็คือสนใจหน้าที่การเงินการงานแต่ไม่ได้แปลว่าคุณจะไม่มีความรักไม่เอาไม่เอาใครไม่ใช่ไม่เกี่ยวนะคะคือคุณก็คุยคุณก็คบกับคนอื่นแหละแต่คุณค่อยเป็นค่อยๆไปแต่คนนี้เข้ามามาแรงนะคะมาแซงทุกคน <laughs> เนาะอ่าแล้วกรณีบางคนนะคะแม่หมอบอกเลยว่าเป็นคนเดิมๆนะคะที่เกินไปละเสียดายคุณเนาะ นะคะคุณกับเขาเคยอาจจะทำงานร่วมกันสร้างอนาคตด้วยกันหรือพูดเรื่องอนาคตด้วยกันกลับเข้ามาเริ่มต้นใหม่อยากกลับเข้ามาเพื่อเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างกลับเข้ามาเพื่อหนึ่งดาบคือเคลียร์ความรู้สึกเขาส่องครูคุณตั้งนานแล้วล่ะ นะคะไพ่ตัวนี้ นะคะกลับมาเพื่อ นะคะ เนี่ยกลับมาเพื่อเริ่มต้นใหม่เปลี่ยนแปลงในความสัมพันธ์อยากอยู่กับคุณนะคะเสียดายคุณมากๆเลยไพ่ขึ้นมานะคะตรงนี้นะ แม่หมอว่าบางทีบางคนนะคะเมื่อห่างคุณไป ไปตกตะกอนความคิด The World นะคะจบบางสิ่งบางอย่างแล้ว ไม่มีใครเหมือนคุณดีเท่าคุณนะคะไม่มีใครแบบพอไพ่คู่ขึ้นมาแบบนี้เนาะเขาเรียกว่า เมื่อไม่มีเรามันก็เหมือนขาดบางอย่างนะคะมาดูกันว่า คนที่คุณจะคบคนที่คุณจะคุยหรือแม้แต่คนที่เป็นประเด็นเนี่ยแหละเขาคิดและรู้สึกไงกับคุณบ้างราศีเมษลัคนาเมษ The Sun เขาบอกว่า คุณเป็นแสงสว่างคุณทำให้เขามีความสุขคุณทำให้เขายิ้มได้ นะคะคุณน่าจะเป็นคนที่โปรไฟล์ดีหรือมีบางอย่างที่เขารู้สึกชอบนะคะเพื่อนๆตรงนี้นะ นะคะ เก้าดาวเขาก็มีความรู้สึกเครียดคิดเยอะคิดมากเรื่องอะไร นะคะกดดันเรื่องอะไร นะคะ หนึ่งถ้วยนะคะอยากเริ่มต้นกับคุณ The Lover คุณอาจจะมีตัวเลือกทางเลือกก็ได้นะคะตรงนี้ขึ้นมาคุณอาจจะมีทั้งคนเก่ามาคุยและคนใหม่ที่พร้อมจะพัฒนาได้ด้วยนะคะเขาอาจจะมีความคิดและกดดันมานี้นะและที่ผ่านมาพวกคุณอาจจะห่างกันมานานนะคะเขาอยากเดินหน้ากับคุณนะ อ่าเดี๋ยวขออ่านไพ่รวดเดียว Magician สองดาบ จัติกชาตุลลัคนาตุล ไนท์ถือไม้เท้าบางคนมีระยะทางนะคะมีสวนด้วยเนาะ สองถ้วยนะคะไพ่ใต้สำหรับไนท์ถือถ้วยนะคะ เนี่ยนะ ที่มันขึ้นมาก่อนหน้านี้นะคะแล้วก็ดูจะออกแล้วแม่หมอขออ่านเลย ที่แม่หมอเห็นนะคะเป็นคนคุ้นเคยคุณคุณเป็นคนเก่าๆเป็นใครที่เคยคุยแล้วหายไปเป็นคนที่จบกันไปได้ด้วยนะคะที่คุณเราคิดว่าจบไปแล้วก็ได้หรือจบไปจริงๆมีเกณฑ์นะคะเพื่อนๆที่เขาคิดถึงคุณเขาส่องดูคุณแล้วล่ะที่แม่หมอเห็นมันมันมันเด่นนะคะแม่หมอเลยอ่านให้ฟัง นะคะราศีเมษเยอะมากๆแม่หมอกล้าพูดเลยแล้วว่าคงไม่ตรงกับทุกคน <laughs> ถูกไหมนะอ่ะ เนี่ยนะคะแม่หมอว่าเขานึกถึงคุณนะคะสองถ้วยคืออยากกลับมาคืนดีอยากกลับมาเดินหน้านะเอาชัยชนะกับคุณก็คือเริ่มต้นใหม่นะคะมุ่งไปข้างหน้ากับคุณนะอันนี้แม่หมออ่านความรู้สึก นะแต่คุณจะเป็นยังไงนะคะคุณจะรับไว้ไหมมันอีกเรื่องนึงเพราะว่าแม่หมอเห็นแล้วว่าคุณชัดเจนกับความรู้สึกตัวเอง นะคะคุณมีคนมาคุยคนใหม่แล้วด้วยนะคะตรงนี้ นะจติกมันเกิดการชั่งใจเปรียบเทียบบางสิ่งบางอย่างแม่หมอว่าจะกลับมาอย่างนี้นะคะสองดาบนะคะตรงนี้เขาก็คิดนะจะมาดีหรือไม่มาดีหรือบางสิ่งบางอย่างที่เราเคยเงียบกันไปนิ่งกันไปนานแล้วอยากกลับมาเพื่อนๆเริ่มต้นใหม่คุณมีคนเดิมๆนะ กรณีคนโสดหรือคนที่คุณคุยอยู่กำลังคุยนะคะแม่หมอบอกเลยว่า คนนี้นะคะ เขาอยากเดินหน้ากับคุณ นะคะสองถ้วยแม่หมอว่าคุณก็คงมีใจให้กันแหละถ้าอย่างนั้นคงไม่มีสองถ้วยเกิดขึ้นเป็นผู้ให้และได้รับพอๆกันเห็นไหมคะไพ่พวกนี้ให้และได้รับพอๆกันเป็นคนที่สร้างอนาคตเป็นคนที่มุ่งมั่นนะคะเป็นคนที่ทำให้คุณยิ้มได้เขาคิดว่าคุณเป็นคนที่ทำให้เขามีความสุขแต่เขาอาจจะเป็นคนที่มีความรู้สึกเครียดบ้างนะคะตรงนี้กับความสัมพันธ์บางสิ่งบางอย่างเราอาจจะแตกต่างกัน นะคะหรืออยู่ทางไกลนะคะหรือคุณจะเป็นคนมีเสน่ห์ก็ได้นะมีคนมาชอบเยอะก็ได้นะคะตรงนี้ขึ้นมาแต่คุณคือคนที่ใช่สำหรับเขาเข้ามาทางสายเพื่อนทางสายงานนะคะ อ่ะมาดูความรักนะคะ ของคนที่มีประเด็นก่อนนะของชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะ มีประเด็นมีปัญหานะคะขอดูนิดนึงก่อนนะ คุณเป็นควีนเหรียญแล้วล่ะ ถามว่าคุณเป็นยังไงควีนเหรียญนะคะนั่งบนบัลลังก์เหรียญก็มีค่านะคะเหรียญทองเนี่ยมีค่าสำหรับคุณเสมอแต่คุณไม่ทำอะไรนะคุณเหนื่อยแล้วคุณอาจจะเคยทำมาเยอะเคยผ่านอะไรมาเยอะก็คือนั่งบนบนบัลลังก์รอ ดูเหรียญของเรานะคะไม่ได้ลุกจัดแจงอะไรแล้วเหนื่อยเหมือนเอ็มเพรสนะคะให้ทุกสิ่งทุกอย่างแล้วณตอนนี้ก็คือกลับมาให้ตัวเองคือรักตัวเองนะคะขอดูอีกนิดนึงนะคะ The Sun นะคะทุกคนนะคะอยากมีความสุข นะคะให้กับตัวเองไม่มีใครหรอกค่ะอยากมีความรักที่ทุกข์แล้วก็ไม่ชัดเจนบ้างอะไรไม่มีค่าสำหรับคนที่เราคบเราคุยไม่มีสถานะไม่มีตัวตนใครบ้างอยากเป็นอย่างนั้น ใช่ไหมอะนะคะ ตรงนี้เนาะอ่ะ The World นะคะ หกดาบแม่หมอว่าคุณอยาก move on จากบางสิ่งบางอย่างนะคะอยากมีความสุขในที่แม่หมอบอกแล้วกว่าจะ move กว่าจะคิดแบบนี้มันก็ต้องมีสาเหตุถูกไหมคุณก็คงจะพายเรือให้เขานั่งคุณเคยพยายามแล้วไม่ว่าจะความคิดไม่ว่ากำลังใจที่อยากจะทำเพื่อเขาคุณรู้สึกคุณโดดเดี่ยวมีแฟนเหมือนไม่มี นะคะตรงนี้ นะคะขอดูนิดนึง หนึ่งดาบนะคะเคลียร์ความรู้สึกตัวเองแล้วตอนนี้ เสือสไตล์อยู่เงียบๆนิ่งๆก็มีความสุขนะคะ คุณคุณก็มีเป้าหมายของคุณแหละตรงนี้นะอ่ะ สเตนนะคะสิงห์ลัคนาสิงห์สิบถ้วยเด็กถือไม้เท้า คิงถือถ้วยนะคะตรงนี้ขึ้นมา อืม หกไม้เท้าการเดินหน้า นะคะ คนที่มีประเด็นนะคะเพื่อนๆตรงนี้แม่หมอว่า มีคนที่รู้สึกเสียดายเรานะคะยังอยากคือยังถือเราไว้ยังอยากเป็นครอบเป็นครัวอยากจะกลับมาอยู่แต่ตัวเรามากกว่าที่เริ่มรู้สึกอยู่กับตัวเองอยากก็คือสี่เหรียญคือการ คือการรักตัวเองนะคะเข้าใจตัวเองแล้วนี่เราก็มีคนมาจีบมีคนมาแอลนะคะแต่เราไม่ได้ ไม่ได้อยากมีเท่าไหร่นะคะตรงนี้เนาะแต่ที่จริงนะคะถ้าใครที่มีประเด็นแม่หมอว่าจะมีการกลับมาเคลียร์ใจมีการคุยกันนะคะ มีการที่รู้สึกว่ามีคนอยากกลับมาขอคืนดีอะรู้สึกผิดและเสียดายคุณนะคะอยากเป็นครอบเป็นครัวกับคุณนะคะตรงนี้ขึ้นมานะแต่ตัวเรามากกว่าที่เริ่มเข้าใจตัวเองว่าต้องการอะไรเหนื่อยกับอะไรมาเยอะต้องการ move แต่แม่หมอว่าคุณยังวนเวียนอยู่นะเขาจะเคลียร์บางสิ่งบางอย่างทีนี้มันขึ้นอยู่กับคุณคุณไม่ง่ายแล้วไง ขอดูคนโสดนะคะทีนี้คนโสดนะพอไพ่ยังออกมาคู่กันเลยค่ะเนี่ย นะ แม่หมอว่านะคะ บางคนก็จะกลับมาแล้วคืนดีแล้วเข้าใจกันใหม่นะคะสำหรับบางคนที่มีปัญหานะ นะคะ ทีนี้มาดูกันสำหรับคนโสดนะคะ มาดูคนโสดนิดนึงนะคะคนโสด ใบแรกของคุณเป็นควีนถือไม้เท้าทำงานเก่งทำงานมากตั้งใจทำงานมุ่งมั่นเรื่องสร้างเนื้อสร้างตัวซะมากกว่า <laughs> โอ้โหไพ่คุยอีกแล้ว คนโสดนะคะเนี่ยไพ่ขึ้นมามีเกณฑ์ได้พบคนเข้าใจรู้ใจคนที่เหมือนคล้ายๆคุณอะทำงานหาเงินเก่งเหมือนกัน นะคะไพ่พวกนี้นะคะเราจะเข้าใจในแบบที่เราเป็นแม่หมอเคยพูดหลายครั้งว่าความรักมันมีหลายแบบบางคนนะคะตอนเราวัยรุ่นอะเขาชอบเราก็ตามจีบเราแต่บางท่านเราชอบกันเราอาจจะหมายถึงว่าค่อยๆซึมซับกันไปว่าเอ๊ะ เรามีอะไรเราเอื้ออาทรกันเราคุยกันแล้วถูกชะตานะคะไพ่พวกนี้ขึ้นมานะ ขอดูนิดนึง สิบเหรียญนะคะคิงถือถ้วย สองถ้วยอะ ห้าถ้วยนะคะ สเตรงนะคะ คนโสดได้พบรักใหม่แต่มีคนเก่า กลับมาวนเวียนได้ด้วยนะคะสำหรับบางท่านนะมันขึ้นอยู่กับคุณ ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของคุณแล้วค่ะ The World คนนี้จะเข้าใจคุณนะ ในแบบที่คุณเป็นไม่ต้องอธิบายกันเยอะเป็นผู้ให้และได้รับพอๆกัน แต่ว่าไม่ได้แปลว่าคุณรีบแล้วค่ะคุณก็โชคชะตาวาสนาจะนำพาใครสักคนนะคะ เนี่ยนะคะ มองตาก็เข้าใจคนที่รู้สึกว่าเข้ากับคุณได้ดี คนที่รู้สึกว่าเข้ามาเติมเต็มในส่วนที่มันขาดหายไปไม่ว่าจะพูดเรื่องอนาคตกับคุณไม่ได้คบกับคุณเล่นๆไม่ได้คบกับคุณเลื่อนลอย นะคะให้เกียรติเรานะคะตรงนี้ขึ้นมาเรามีค่าทุกคนอยากมีค่าในสายตาคนรัก นะคะเนี่ยไพ่ขึ้นมาเลยนะคะ แล้วก็บางท่านเสียดายคุณด้วยมีเกณฑ์ว่าบางคนจะวนกลับมาทักทายพูดคุยแต่คุณจะตัดสินใจได้นะคะเพื่อนๆแม่หมอขอไพ่สรุปและแนะนำดีกว่า ราศีเมษลัคนาเมษ อืมนะคะ Wheel of Fortune Strength นะคะแปดไม้เท้า หนึ่งเหรียญ สิบถ้วยอะไพ่ The World นะคะจักรวาลนี้จะมอบความอบอุ่นใจ จะมอบคนที่เข้ามาเพื่อสร้างอนาคตกับคุณนะโชคชะตาวาสนานะคะเพื่อนๆตรงนี้นะเป็นผู้ให้และได้รับพอๆกันคนที่จับต้องได้คนที่ เข้าใจนะคะใต้สำรับยังสิบเหรียญเลยนะคะเข้า อบอุ่นทางด้านหัวใจนะคะเติมเต็มทางด้านหัวใจแล้วก็การเงินการทองที่เรารู้สึกว่าเราไปคู่กันเราเป็นคนที่ใช่นะคะเราเหมือนเราขาดบางสิ่งบางอย่างพอเจอคนที่เรามันมาเติมเต็มนะคะตรงนี้แต่สำหรับบางท่านนะคะถ้ามีปัญหาแม่หมอว่าถ้าคุณคือคู่กันแล้วก็อย่าวนก็จะวนกลับมาได้พูดได้คุยกลับเข้ามาเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างนะคะเพื่อนๆตรงนี้ ขอบคุณมากมายราศีเมษลัคนาเมษนะคะอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนะคะแต่ถ้าดูดวงส่วนตัวกับหมอมิน ไอ ดี ไลน์ อยู่หน้าอยู่หน้าจอก็มีใต้คลิปก็มี นะคะแอดไลน์ทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้นะคะอ่ะสวัสดีค่ะ